เอาเลยครับก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะและในวันนี้อยู่กับผมสีไฟในเกม Arena Breakout Infinite เวอร์ชัน พี ซี อีกเช่นเคยนั่นเองขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่คอยติดตามผลงานของผมด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นจาก TikTok หรือว่า YouTube นะครับ หากใครที่เข้ามาดูใหม่เนี่ยอย่าลืมที่จะกดติดตามผมด้วยนะ และก่อนที่เราจะเริ่มกันนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอด้วยนะครับและในวันนี้นะครับซีไฟหรือว่าผมเองเนี่ยนะฮะเลือกที่จะใช้ปืน เอส วี ดี นะครับซึ่งเป็นปืนที่มีพลังทำลายล้างสูงมากนะครับเพราะกระสุนของเขาเองเนี่ยมีถึงเลเวลเจ็ดเลยนะพร้อมกับ scope thermal ที่สามารถจับความร้อนได้ด้วยนะครับและเราจะเล่นด่านที่มีชื่อว่า North Bridge และก็ด่านฟาร์มนั่นเองนะครับในครั้งนี้กระสุนที่ผมเลือกใช้น่าจะมีทั้ง เอส เอ็น บี และก็กระสุนเจ็ดนะครับสองกระสุนนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันนี้หากใครที่ยังหาร้านเติมเกมไม่ได้ก็อย่าลืมร้านนี้นะครับซึ่งเขาเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับช่อง Z five Channel ของเราด้วยนะครับเติมโค้ดเกมนั่นเอง เติมโค้ดเกมร้านบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีให้เลือกเติมเกมมากมายที่นี่ไม่ว่าจะเป็น Valorant พี ยู บี จี Mobile หรือ อาร์ โอ วี ก็สามารถเติมได้แล้วที่เติมโค้ดเกมนะครับบริการรวดเร็วมีแอดมินคอยดูแลคุ้มค่าสุดๆและก่อนที่จะเติมเกมอย่าลืมใส่โค้ด ที จี แซด ห้า สี่ สอง ห้า ด้วยนะครับเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมนั่นเองและตอนนี้ทางร้านเติมโค้ดเกมก็สามารถเติมเกม Arena Breakout Infinite ได้แล้วนะครับถูกกว่าเติมเอง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยและฝั่งของทาง Arena Breakout Mobile ก็มีให้เลือกเติมเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมที่จะมาจัดกันนะหากคุณจะเติมเกมให้นึกถึงร้านเติมโค้ดเกมนะครับ งั้นก็เข้าสู่เนื้อหาของเรากับ raid ที่หนึ่งด่าน North Ridge สามแสนนี้ด้วย sniper เอส วี ดี กับ scope thermal ครับ งั้น let's go ใน raid ที่หนึ่งนะครับเราเกิดไกลจากโมเตลมากๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะเกิดใกล้หรือไกลก็แล้วแต่นะครับแต่เราเป็น sniper พร้อมกับ scope ที่ไกลขนาดนี้และเล่นยากด้วยเนี่ยผมจะไม่เข้าโมเตลอย่างแน่นอนครับซึ่งหมายความว่าในครั้งนี้เนี่ยผมจะทำการเดินรอบนอกเลยแล้วก็จะพยายามเปิด safe ที่อยู่ใกล้ที่สุดของเราก่อนในตอนนี้เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นั่นเองนะครับ และเป้าหมายของผมนั่นก็คือพื้นที่บริการแคมป์ครับ ผมพยายามที่จะใช้ scope thermal ในการหาสอดส่องศัตรูนะครับว่ามีใครวิ่งมาหรือเปล่าแต่ในเมื่อไม่มีเนี่ยนะครับเราก็จะมุ่งหน้าเข้าไปสู่บริการแคมป์เลยครับพร้อมกับเก็บ scope thermal ของตัวเองเอาไว้ในที่ปลอดภัยนะครับเช่น safe ของเราเนี่ยและหลังจากนี้ก็เข้าสู่ด้านในตัวตึกได้แบบสบายใจเลยครับ หลังจากที่เราเคลียร์ safe ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เลือกที่จะมุ่งหน้ากลับที่จุดเกิดของตัวเองครับ เพราะเราเป็น sniper เลยผมเลยคิดว่าการเล่นขอบ map หรือว่าการเล่นตามมุมสูงต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีพอสมควรเลยเพราะ scope ของเรานั้นก็ค่อนข้างจะโกงด้วย ผมเลยคิดว่าเราจะไปดักคนแถวๆเนินเขาด้านหลังของโมเตลนั่นเองแต่ว่าเราไปค่อนข้างช้านะครับเราไม่รู้ว่าจะมีใครมาดักเราก่อนหน้านี้ไหม ซึ่งเราจะต้องระมัดระวังตัวให้มากเลยนะในการเดินทางครั้งนี้ และแล้วเราก็มาถึงจุดยุทธศาสตร์ที่เรากำลังตามหาครับแต่เราไม่รู้เลยว่ามีอันตรายอยู่เบื้องหน้าของเราหรือเปล่าเราเลยจำเป็นจะต้องใช้ scope ของเราให้มีค่านะครับ โดยการส่องศัตรูนั่นเองว่าจะมีใครมาก่อนหน้าเราไหม กำจัดไปแล้วหนึ่งก็จริงนะครับแต่ผมนั้นยังได้ยินเสียงการเดินซ้อนอยู่ด้วยเลยเนี่ยซึ่งหมายความว่าศัตรูตีนี้เนี่ยอาจจะมีกันถึงสองคนด้วยกัน เราเลยทำการถอยหลังกลับมาเลยครับเพื่อทำการตั้งหลักให้กับตัวเองและคอยตามหาศัตรูที่ยังเหลือรอดอยู่ ในที่สุดตัวสุดท้ายก็ถูกกำจัดครับผมค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยว่าศัตรูไม่เหลือใครอีกแล้วนะฮะเพราะตอนแรกนั้นผมได้ยินเสียงเท้าเพียงแค่สองเสียงเท่านั้นและทำการส่องศัตรูหาเพิ่มเติมแล้วก็ไม่เจออีกด้วย ผมเลยค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วว่าตีนี้มีเพียงสองคนนะครับผมเลยทำการตัดสินใจที่จะรูทเลยนะ ถ้าเกิดเรารูทสองตัวนี้และอิ่มแซบเลยนะหรือว่าตัวหนักได้ผมก็จะทำการเดินออกเลยในทันทีนะครับเราจะไม่อยู่แบบยืดเยื้อ แค่สองตัวนี้ก็พาเราหนักอึ้งเลยเลยครับไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อได้แล้วคงมีทางเดียวเท่านั้นที่เราต้องทำก็คือการเดินออกแล้วนะครับ เราจะทำการออกใกล้ๆที่ก่อน แต่ในขณะที่ผมกำลังออกนี่นะครับผมเกือบจะไปจ่ายออกแล้วเลยครับแต่เหมือนกับว่าผมจะเห็นศัตรูกำลังดักเราอยู่ ผมเลยคิดว่าเราไม่สามารถที่จะออกตรงนี้ได้เลยครับทางเดียวของเราก็คือการวิ่งหนีและหรือก็คือการออกไกลๆนั่นเองเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะนะครับเพราะเราค่อนข้างที่จะอิ่มมากพอสมควรแล้วด้วยถ้าเกิดเราตายนะครับทุกอย่างจะสูญเปล่าเลยรวมถึงเสีย scope thermal ไปด้วยผมเลยคิดว่าการไปออกเขื่อนจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านั่นเองครับ ส่วนใน raid ที่สองนะครับเราเกิดที่หลังของ Trade Center ซึ่งเป็นด่านฟาร์มนะครับใน raid ครั้งนี้ ทำการเปลี่ยนบรรยากาศไปด้วยในตัวนั่นเอง จะได้ไม่ซ้ำและจำเจเกินไปเลยครับในคราวนี้เนี่ยเลยฮะผมจะทำการค่อยๆเดินเลาะไปทางด้านซ้ายมือเลยครับเราจะไม่เข้าไปด้านในแล้วเพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายด้วย บอกว่าเป็น สามแสนเนี่ยการเข้าไปในระยะประชิดที่ Trade Center เป็นเรื่องที่โง่มากเลยครับถ้าเกิดเราใช้ snipe แบบนี้เราอยู่รอบนอกก็แล้วกัน ไอผมก็กำลังจะวิ่งไปที่ stable นะครับไปเปิด safe สักหน่อยแต่ก็มีเสียง เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นี่ยิงเรียกผมเอาไว้เลย ผมก็เลยทำการแวะเอา scope thermal สองแถวนี้ก่อนว่าไอหมอนี่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเพื่อเราจะสามารถที่จะกำจัดเสี้ยนหนามออกไปได้อย่างรวดเร็ว แต่ค่อนข้างที่ใช้เวลาหามันนานพอสมควรเลยนะไอตัวนี้ และแล้วเราก็เจอจนได้ ถึงแม้ว่าเราจะเจอนะครับแต่เราก็ยิงมันไม่ได้นะเพราะมันค่อนข้างที่จะวิ่งเร็วมากไอเราก็เลยต้องมูฟตามไปด้วยเลยผมเลยคิดว่าไอหมอนี่เนี่ยต้องวิ่งไปที่ stable อย่างแน่นอนครับไอเราก็เลยจะใช้โอกาสนี้ในการดักประตูที่มันไอหน้าต่างที่มันชอบปีนกันออกมาเนี่ยตรงส่วนนั้นเนี่ยผมคิดว่า เราอาจจะยิงได้ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะอยู่ทางป่าด้านซ้ายมือนี่ก่อนรอเพื่อยิงกันเลย ไอตอนนี้ผมยิงได้แล้วเลยแต่ในตอนนี้คือเราไม่รู้ว่ามันคือ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตัวเดียวกันหรือเปล่าด้วย ผมก็เลยยังไม่ไปรู้เลยครับยังพยายามที่จะนั่งรอด้านนอกนี่ก่อนเลยว่ามีพวกหรือว่ามีคนอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า หรืออะไรยังไงประมาณนี้นะผมเลยไปนั่งแอบอยู่นี่สักประมาณสักพักหนึ่งเลยครับ จนรู้สึกว่าไม่น่าจะมีใครแล้วแหละก็เลยเข้าไปทำการลุ้นนั่นเอง หลังจากที่สังหารศัตรูและทำการฝากของเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็มุ่งหน้าเข้าสู่โบสถ์เล็กนั่นเองเลยเพราะแค่ตัวเดียวนี่ยังไม่อิ่มพอครับผมเลยคิดว่าเราจะค่อยๆเดินกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆและค่อยๆฟังเสียงของศัตรูว่ามีทำการยิงตัวไหนบ้างไหม ถ้าเกิดมีเนี่ยเราก็จะไปที่นั่นและก็ค่อยๆแอบยิงเขาเหมือนเดิมนั่นเองครับ ผมก็ทำการเดินเท้ามาสักพักหนึ่งเลยครับแต่ก็ยังไม่ได้ยินเสียงหรือว่าร่องรอยของศัตรูเลยไอ้ผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราไปดักที่บ้านเขียวก็ได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือจุดยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่สามารถที่จะมองเห็นศัตรูได้ทุกทิศทางเลย เราก็อันตรายแต่ว่าเราก็เห็นเขาด้วยนะ ผมเลยคิดว่าตรงนี้แหละ แจ๋ว และในตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังดื้ออยู่เนี่ยกำลังที่จะพยายามปีนหลังคาบ้านเขียวนี่นะเห็นคนอื่นเขาทำกันเนี่ยแล้วคนในเม้นต์ก็บอกผมว่าพี่ลองทำดูสิมันปีนขึ้นได้ด้วยเราก็ปีนปีนเล่นเลยแต่ไอ้จังหวะที่เรากำลังกำลังปีนอยู่นี้เนี่ย ก็เจอเข้ากับ ศัตรูกำลังวิ่งมาพอดีเลย ในตอนแรกยังคิดว่ามีตัวเดียวเลยครับแต่แล้วศัตรูก็ทำการยิงเปิดจุดของตัวเองขึ้นมามันเลยทำให้เรารู้ว่าศัตรูนั้นมีมากกว่าหนึ่งคนนั่นเอง ซึ่งผมจะต้องตามหาและทำการยิงให้ได้เลย ไม่งั้นเราไม่สามารถรู้ศัตรูคนนั้นได้อย่างแน่นอน มีเสียงปืนเปิดตำแหน่งมาอีกแล้วครับซึ่งข่าวนี้นั้นเป็น เอส เจ เก็บเสียง และเราก็เห็นตัวแล้วด้วย ถือว่าโชคดีมากเลยครับเขาสวนเรามาเต็มๆหน้าเลยนะแต่ว่าของเรานั้นมีหน้ากากบวกกับว่าหลุดนอกระยะของปืนด้วยนะครับจึงทำให้เรานั้นยังมีชีวิตรอดอยู่ได้นั่นเอง แล้วผมก็เลยคิดว่าเราอาจจะอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยได้แล้วเขารู้ตำแหน่งของเราแบบชัดเจน ผมจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน position เพื่อตามหาตำแหน่งที่สามารถยิงได้นั่นเองเลย และในที่สุดเราก็สามารถที่จะกำจัดศัตรูไปได้ทั้งหมดสามคนด้วยกันครับด้วยน้ำมือของเราเอง เอฟ วี ดี นะครับกำจัดไปได้ถึงสองคนและ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ อีกหนึ่งคนนะครับตอนนี้ทุกอย่างนั้นค่อนข้างที่จะเคลียร์แล้วและผมก็พร้อมที่จะมุ่งหน้าไป loot ของแล้วนะครับและเดี๋ยวมาดูกันว่าของของแต่ละคนนั้นมีอะไรเจ๋งๆบ้าง แค่ตัวแรกเลยก็ดีแล้วนะครับ เอ็ม สี่ แล้วก็ เอ็ม ซี เอ็กซ์ ด้วยแล้วก็มีบวกสี่เต็มใบนะครับเป็นบวกเฮลิคอปเตอร์นั่นเอง เอ็ม สี่ นี่ผมจะเอาไปเพียงแค่ของแต่งเท่านั้นเพราะปืนกระบอกนี้นั่นคือปืน set bundle เนี่ยคือปืนเปิดกล่องมาเราก็เอาไปแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับว่าจะมีอะไรให้เราบ้าง โอ้นอนกองกันสองคนเลยเนี่ย ตัวแรกนี้น่าจะเป็น เอส เจ นะ เอาตัวนี้เป็น เอ็ม ดี อาร์ เลย โอ้แล้วตัวนี้เป็น เอส เจ Scope Thermal เหมือนกันเลยเนี่ย แหม่กำไรอีกแล้วแซ่บๆเลยตานี้ ถึงเวลาที่เราต้องรีบออกเลยครับผมยัง loot ของหรือว่าคัดของได้ไม่ละเอียดมากพอเนี่ยเพราะตอนนี้เรามีเวลาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นในการที่จะต้องวิ่งออกด้วย บอกว่าเราไม่มีเข็มฟ้านะครับเราต้องทำการกระโดดเป็นจิงโจ้แบบนี้จนถึงทางออกนั่นเอง กลัวจะไม่ทันเอาเลย รอบนี้ออกมาสามล้านนะฮะเก็บไปสี่ตัวถือว่าอิ่มแซ่บเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับชอบคลิปวิดีโอนี้หรือเปล่าเนี่ยหากเพื่อนๆชอบแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กับคลิปวิดีโอนี้หน่อยเลยครับขอคนละหนึ่งไลค์ก็ได้เลยและที่สำคัญเนี่ยหากใครที่ดูแล้วชอบใจชอบใจอย่าลืมกดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิป official ใหม่ๆจากผมและก็เกมใหม่ๆในอนาคตด้วยนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะและเดี๋ยวเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร งั้นสำหรับวันนี้กูรักให้ฟังครับผม ไปเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม